คุณผู้ชมคะตามที่ทางรัฐบาลนะคะได้ดำเนินนโยบายในโครงการเชื่อมระหว่าง Airport Rail Link ระหว่างสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ท่าอากาศยานกรุงเทพหรือว่าดอนเมือง เพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถเดินทางระหว่าง2สนามบินได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ถือเป็นหน้าที่ของกระทรวงคมนาคมที่จะต้องเร่งดำเนินการค่ะ วันนี้เราจะไปตรวจสอบกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ท่านชัดกุลดิลกว่าโครงการต่างๆ นั้นตอนนี้ไปถึงไหนแล้วค่ะ
ค่ะเพื่อความสะดวกสบายค่ะของผู้โดยสารทั้งคนไทยและต่างชาติ รัฐบาลค่ะจึงมอบหมายให้กระทรวงคมนาคม เป็นผู้ศึกษารายละเอียดโครงการทางเชื่อมต่อทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะโครงการ Airport Rail Link ค่ะที่เชื่อมต่อสนามบินสุวรรณภูมิถึงสนามบินดอนเมือง เพื่อให้เกิดความเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2550 ได้อนุมัติโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดง ช่วงรังสิต บางซื่อตลิ่งชัน และเห็นด้วยกับการเชื่อมต่อท่าอากาศยานสุวรรณภูมิถึงดอนเมือง โดยมอบหมายให้สำนักงานนโยบาย และแผนการขนส่งและจราจร กระทรวงคมนาคมเป็นผู้ออกแบบรายละเอียดระบบขนส่งทางรถไฟ เชื่อมต่อ 2 สนามบิน รวมระยะทางประมาณ 21 กิโลเมตร มี 5 สถานี ได้แก่สถานีลาดวิถี บางซื่อ บางเขน หลักสี่ และดอนเมือง ซึ่งแบ่งเป็น 2 ระยะ ได้แก่ช่วงพญาไทบางซื่อ และช่วงบางซื่อดอนเมือง โดยใช้บางซื่อเป็นสถานีกลางในการเปลี่ยนถ่ายการเดินทาง รวมเงินลงทุนกว่า 3.3 หมื่นล้านบาท โครงการ Airport Rail Link เชื่อมต่อสนามบินสุวรรณภูมิถึงสนามบินดอนเมือง ยังคงให้บริการในรูปแบบเช่นเดียวกับโครงการ Airport Link ส่วนแรกทั้งรถไฟแบบธรรมดา City Line และแบบรถด่วน Express Line ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งระบบรถไฟฟ้านั้น โดยในเบื้องต้นใช้ศูนย์ควบคุมการเดินรถที่คลองตัน หากโครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จ จะทำให้สนามบินดอนเมือง ซึ่งถือเป็นท่าอากาศยานแห่งที่ 2 ของประเทศ มีศักยภาพรองรับผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้น และสามารถบริการแทนสนามบินสุวรรณภูมิ หากเกิดปัญหาไม่สามารถนำเครื่องบินลงจอดได้
การดำเนินการเนี่ยนะฮะ ทางสนข.ซึ่งอยู่กับกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้ศึกษาเส้นทางเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ส่งมอบให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ถ้าเผื่อจะสร้างจริงๆในการรถไฟจะต้อง ไปยื่นต่อ สำนักงานสิ่งแวดล้อมอีกทีหนึ่งครับ ระยะทางก็ต่อจากสถานีรถไฟ Airport Link ที่มักกะสัน แล้วก็ จะไปสิ้นสุดที่ดอนเมืองนะครับเส้นทางเส้นนี้คือต่อจาก สุวรรณภูมิมามักกะสันต่อจากมักกะสันไปที่ สถานีแรกคือสถานีถนนจิตรลดา ไปทางจิตรลดาแล้วก็ไปบางซื่อนะครับไปที่จตุจักรบางซื่อตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงไปที่ดอนเมือง เป็นอันสิ้นสุด จะเป็นราง แบบ1435เซนติเมตรเป็นรางแบบมาตรฐานซึ่งเป็นรางขนาดความกว้างเดียวกันกับ Airport Link การวิ่งเนี่ยตามโครงการก็คือ การจะรับคนจากดอนเมืองไปสุวรรณภูมิรับจากสุวรรณภูมิมาดอนเมือง ก็จะมีรถการวิ่งรถ สองสาย คือสายหนึ่งก็เป็น Expressway Express Train คือเป็นรถด่วนเลยนะครับวิ่งด่วนไปเลยถ้าวิ่งด่วนนี่ก็ใช้เวลา ประมาณ45นาที นะครับ จากสุวรรณภูมิถึงดอนเมืองหรือจากดอนเมืองถึงสุวรรณภูมิในรางเดียวกันอะไรกันเนี่ยเขาเรียก City Line คือก็เป็นรถไฟฟ้าชานเมืองก็จะวิ่งจอด ทีหน่อยหลายๆสถานีเหมือนกับที่วิ่งจาก มักกะสันไป สุวรรณภูมิแล้วสนามบินต้องสองสนามเนี่ยจำเป็นต้อง มีเชื่อมต่อกันในทางการคมนาคม ผมคิดว่าถ้าเผื่อจะทำก็อาจจะ 3-4 ปีกว่าจะได้ใช้ในระยะปี แรกๆนี่ก็จะมีผู้โดยสารขึ้นเป็นแสนคนแล้วครับซึ่งตามที่คำนวณไว้ก็ประมาณ 300,000 กว่านะฮะในปีแรกๆและปีต่อๆไปเนี่ย ผู้โดยสารก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงในปี 2585 ก็จะมีคนโดยสารเพิ่มขึ้นถึง 720,000 กว่าคนนะครับการบินมาจากต่างประเทศจะต่อไปในภูมิภาคของไทยทุกภาคส่วนก็ต้องไปต่อเครื่องบินภายในประเทศที่ดอนเมือง เพราะฉะนั้น การมี Airport Link เนี่ยซึ่งวิ่งเชื่อมต่อจาก สุวรรณภูมิไปดอนเมืองแค่ 45 นาทีแล้วก็มีความสะดวกสบาย มีความปลอดภัยก็จะต้องใช้เส้นนี้นะครับในอนาคตประเทศไทยจะใช้รถไฟเหมือนกับนานาชาติ ที่ใช้กับเมืองใหญ่รถไฟทางใกล้ทางไกล ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ประชาชนก็จะได้ มีการคมนาคมที่สะดวกนะครับ
โครงการเชื่อมต่อ 2 สนามบิน เฉพาะช่วงพญาไทบางซื่อจะมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ 24.73% ผลตอบแทนทางการเงิน 0.27% หากลงทุนทั้งหมดถึงดอนเมือง มีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ 18.75% ผลตอบแทนทางการเงิน 0.94% โดยมีค่าเวนคืนประมาณ 300 ล้านบาท นอกจากนี้ยังได้เสนอการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมต่อคณะกรรมการผู้ชำนาญการเพื่อพิจารณาและวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านคมนาคมของส่วนข้าราชการรัฐวิสาหกิจและโครงการที่ร่วมกับเอกชนด้วยซึ่งการศึกษาและออกแบบรายละเอียดได้ส่งมอบให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเรียบร้อยแล้วเชื่อแน่ว่าโครงการดังกล่าวจะทำให้ผู้โดยสารทั้งคนไทยและต่างชาติได้รับความสะดวกสบายอย่างแน่นอน
และนั่นก็คือความคืบหน้าล่าสุดของโครงการ Airport Rail Link นะคะ โครงการรถไฟที่จะเชื่อมระหว่าง 2 สนามบินของไทย ให้เชื่อมต่อกันได้อย่างง่ายดายและก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ยังคงอยู่ที่ท่าอากาศยานกรุงเทพหรือว่าสนามบินดอนเมือง ท่าอากาศยานซึ่งอยู่คู่กับคนไทยมาเป็นเวลากว่า 98 ปีนะคะ ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกันถึงการเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งของดอนเมือง กับท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย คุณอนิรุทธถนอมกุลบุตรแต่พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ณ ขณะนี้ถ้าเราเปิดกลับมาใช้งานณวันที่ 6 มีนาคม 2555 ได้ ก็จะทำให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิลดความแออัด ลงจากที่มีอยู่ในขณะนี้ครับ
จับน้ำค้าง จับน้องควาย จับก้นหมู
ภาพความสุขที่แม่เมาะเกิดขึ้นได้จริง เพราะสภาพแวดล้อมที่ดี กฟผ.ไม่เพียงแค่ผลิตไฟฟ้า แต่ยังมุ่งมั่นดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชน อย่างจริงจังและจับต้องได้ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
จอภาพขนาดเล็กประหยัดกว่าขนาดใหญ่ถึง 25%
วันนี้ เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท.มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
เปิดมุมมองใหม่ ยกระดับความคิด ทุกวันอาทิตย์กับรายการหาทางออก The Exit